สวัสดีพี่น้อง เอา <laughs> เอามาติดตามข่าวข่าวไทยกับเขมรจักหน่อยพี่น้องเนาะก็บ่จักหน่อยแหละพี่น้องนะเพราะว่าช่วงนี้คือก็ต้องติดตามแบบใกล้ชิดนะพี่น้องนะ <laughs> ว่ามันจะจบแบบใดพี่น้องละครเรื่องนี้มันจะจบแบบใดนะอืมซึ่งมันเป็นละครที่ทางเขมรพอพี่น้องเขาเป็นผู้กำกับ <laughs> เออเขาเป็นแค่ตัวประกอบอืมเป็นเขาคนไทยนี่เป็นแค่ตัวประกอบไปตามเรื่องเขาเสียพี่น้องนะแต่จะหลงไปเป็นตัวประกอบไปสามโลกของเขาเท่านั้นก็พอ <laughs> ปล่อยมันเป็นบ้าผู้เดียวนะอืมเขาไม่ต้องไปนะมันมันอยากไปก็ปล่อยมันไป เออบางสองสามมือที่ผ่านมาเออมามักมักนโยบายของไอ้ท่านฮุนเซนแต่เนาะเพิ่นบอกนะโอ้ยผมมักพี่น้องผมมักนะ <laughs> เพิ่นจะเอาแรงงานเขมรกลับบ้านโอ้ยเอากลับไปพี่น้องนะเอากลับไปนะเขาจะกลับไปนำเจ้าบ่ล่ะ <laughs> เออนะเขาจะกลับไปนำบ่คนแรงงานเขมรนั่นน่ะเขาจะกลับไปบ่นะถ้ามันดีนะถ้าประเทศเขมรดีถ้าประเทศเขมรมีงานทำน่ะที่ผ่านๆมาน่ะเขาบ่ข้ามมาประเทศไทยดอกอืมมีทั้งลักลอบเข้ามา <laughs> นะเผลอๆกลับไปแล้วจักเสด็จงานเลยจับฮุนเซนนี่จับมาเป็นทหาร <laughs> เออแม่นบ่กันน่ะเอาถ้ายังปึกอยู่ก็กลับไปนะเออเขาบ่ว่ากันเรื่องพวกนี้เนาะมันเป็นสิทธิของเขาเจ้าเองนะเป็นสิทธิของไผของมันนะแต่ว่าส่วนพวกที่หนีมาพวกที่บ่ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าพวกขอทานนี่เนาะ <laughs> นี่มันก็มีหลายหน่วยงานอยู่พี่น้องนะเพิ่นก็กำลังเชียร์กันอยู่ <laughs> เออมันสิเชียร์ไปเรื่อยๆล่ะคือบ่ว่าเอาขอทานกลับไปนำแนวว่าเนาะเออนะโอ้นโยบายดีหลายนะดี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  <laughs> ดีนะเอากลับขึ้นไปรถอืมมานี่ก็อีกนโยบายหนึงก็ยังดีครับอันเนี้ยว่าว่าจะเอาคนป่วยเขมรบ่ให้บ่ให้มารักษาในประเทศไทย <laughs> โอ้ยจะเป็นดีครับซะเนาะอืมดีหลายดีหลายนะเอากลับขึ้นไปเลยคนป่วยนั่นน่ะบ่ต้องให้มารักษาในประเทศไทยดอกคือบ่เอารถมาหารับเอาแน่ตามโรงพยาบาลมันก็มีอยู่หลายอยู่ติหึเอากลับไปรักษาเอารถท่านฮุนเซน <laughs> นะขอบคุณขอบคุณหลายๆเออขอบคุณหลายๆนะเวลาคนไทยเขาไปหาหมอหาหมอสิบ่ต้องไปต่อคิวให้มันยืดยาวนะหมอพยาบาลเพิ่นก็จะได้พักผ่อนนะเพิ่นสิบ่ได้เมื่อยได้ล้าเออตามแนวชายแดนนี่โอ้ยนะหมอแทบสิบ่ได้พักนะแล้วคนไข้คนที่เป็นคนไทยน่ะคนป่วยที่เป็นคนไทยน่ะเป็นเจ้าของประเทศน่ะเป็นผู้เสียภาษีน่ะบางทีต้องได้ไปต่อคิวต่อกับเขมรอีกก็มีนะทั้งๆที่เป็นผู้เสียเงินนะเขมรน่ะบางเที่ยรักษาให้แล้วฮอดว่ามีเงินจ่ายค่าก็มีเออแต่คนไทยก็ต้องด้วยมนุษยธรรมก็ต้องรักษาอืม นะ คนไทยประเทศไทยเสียดุล ค่ารักษาเนี่ย ขาดทุนเรื่องค่ารักษาพยาบาลคนต่างด้าวค่าเขมรน่ะปีละหลายพันล้านนะบ่แม่นน้อยๆนะอีเด้ตามแนวตะเข็บชายแดนนะบ่แม่นน้อยๆพันล้านเออ นะเอากลับขึ้นไปโลดเอาขึ้นไปรักษากันเออ <laughs> เอากลับขึ้นไปเลยนะ เออ ก็ได้ยินข่าวว่าตัดเน็ตแล้ว <laughs> คือบ่ตัดไฟนำแน่ หืม ก็ตัดแต่เน็ตเนาะ <laughs> ได้ยินข่าวว่าจมกันง่อมเลยพี่น้องโอ้ยเน็ต กากคักว่าซั่นว่าอืมเอา ตามใจนะพี่น้องนะ เอ้ยเขาจังเบิ่งเพิ่นไปเรื่อยๆพี่น้องมาบทบาทเพิ่นสิแสดงว่าจังไดเออ แล้วอีกอันหนึงเพิ่นนี่หยังล่ะเพิ่นสิ แบนละครไทยแบนสินค้าไทย <laughs> บัดนี้เพิ่นสิเอาประวัติ เอามาสายให้หมู่เบิ่งบัดเนี่ย <laughs> โอ้นะ เอา เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปนะเฮ็ดไปรถท่านเลยนะอืม เอ้ยกล่อมได้ง่ายอยู่ดอกนะกล่อมรถ <laughs> นะ โอ้ยนะ บ่มีหยังพี่น้องเบิ่งคักแล้วบ่มีหยัง เบิ่งคักแล้วบ่มีหยัง หาเสียงให้เจ้าของ <laughs> หาเสียงให้เจ้าของคะแนนเจ้าของมันตกต่ำ เออ คะแนนเจ้าของตกต่ำหาเสียงให้เจ้าของ หาเสียงให้ลูกชายเจ้าของ ดิ้นเงือกสุดท้ายนะเพราะว่าเจ้าของอายุหลายแล้ว ซึ่งอาการก็เจ็บไข้ออดอดแอด <laughs> จักสิไปฮอดมื้อใด <laughs> ก็ต้องดิ้นเพื่อที่สร้างฐานอำนาจให้ครับ ลูกชายเจ้าของ ไอ้อยากให้ลูกของลูกชายเจ้าของเป็นฮีโร่ว่าไงอืม อันอยู่ในสายตาคนกัมพูชาน่ะเออ นะ ก็ได้ยินข่าวว่า เสี่ยวรถบงรถบัสมาฮับกันก็ยังเห็นคนกลับหน่อยแท้ <laughs> อยู่ด้านซ้ายแก้วมื้อนี้เปิดก็ยังมาล้อมมาแหลมแท้คนคนกลับไปไปประเทศกัมพูชาน่ะ นะ แต่ว่าเห็นแต่คนแตกมาประเทศไทยเปิดตอนเช้ามื้อเช้านี่เป็นพันเลยนะเปิดเปิดด่านแตกบึ้มมาฟังประเทศไทยอีกอะ <laughs> คือว่าจะบ่กินอาหารไทย ก็ยังพากันแตกมาหลายมาเร็วแท้เออ โอ้เนาะ เออ แล้วอันพวกเฮ็ดคอนเทนต์อันพวกที่เอา มามาอันละห่อสองห่อเอาสินค้าไทยอันละกล่องสองกล่องอันน้อยๆนั่นน่ะไปทำท่าโยนทิ้งนั่นน่ะ ไอ้สูเศร้าเฮ็ดซะคันสูบ่ใจนะเออ คันสูใจอีหลีเอามากองน้ำมันราดไฟจูดไฟสุบให้กูเบิ่งกูจังสิเสียนะเอ๊ะมึงไม่เฮ็ดหยังสำนั้นเฮ็ดแล้วแล้ว เวลาเศร้าไทยแล้วมันก็หยิบไปกินคือเก่าเออ ไปบ่รอดไปบ่ม่มมาเฮ็ดซื่อๆนี่นะ เออ ต้มน้ำลายขึ้นฟ้านะกับเมียนี่ต้มน้ำลายขึ้นฟ้าไว้นั่นก็ตกใส่หน้าเจ้าของ เออ นะ ลองเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิคุยได้เท่าไหร่นะอืม ขอแต่ว่า ก็ตามแนวชายแดนเฮาพี่น้องเนาะอย่าจะไปตามน้ำกับมันพี่น้องนะอืม ขันมันบ่เหลียปลาก็แห้งอีหลีบ่เหลียกดอีหลีพี่น้องนะอืม อย่าไปอยู่มันยั่วยุอยู่แล้วล่ะพี่น้องเขมรนั่นน่ะทหารเขมรทหารบ่ว่าทหารบ่ว่าคนบ้านมันเว้ามันเว้ายั่วเว้ายุคนประเทศนี้พี่น้องอืม มันยั่วยุอยู่บ่เซาดอกนะ เอ้ยมัน มันเป็นมาแตะโดนแล้วพี่น้องมันเริ่มก่อมามาแตะโดนแล้วอืมมันเป็นสเต็ปสเต็ปสเต็ปมาอยู่นะ แม่นสิไปไปไปประชุมกันจัก สองอาทิตย์นี่ก็บ่รู้เรื่องกันคือฮุนเซนมานั่นล่ะ <coughs> ขออนุญาตพี่น้อง กว่ามันจะบ่รู้เรื่องกันคนหนึงพุ่นน่ะ เฮาเนี่ยเว้าเรื่องที่มัน เอาแค่จุดที่มันมีความขัดแย้งกันแต่มันพุ่นน่ะลามไปปราสาทสอง สาม สี่ปราสาทมันจะไปรู้เรื่องกันจังได๋มันบอกไปคนละเรื่องน่ะแม่นบ่ครับ อืม มันสิไปแต่ศาลโลกอย่างเดียวเลยบัก <laughs> โอ้ยสิไปยังศาลโลกก็จะไปศาลพระภูมิพุ่นไปหาของหวยขอเลขพุ่นน่ะ <laughs> เนี่ยมื้ออื่นกับมื้อฮื้อก็เลขออกเลยนี่จะไปยังศาลโลก <laughs> เฮ้ยจะได้อีหยังนะไปศาลพระภูมิมันยังสิไข่เพื่อจะได้หวยเนาะ <laughs> เออ คิดปัญญาอ่อนนะพี่น้องเออ นะ ผลกระทบนะ บอกเรื่องผลกระทบแรงงาน มันก็มีอยู่แล้วล่ะพี่น้องแต่แต่มันบ่ได้มันบ่ได้ลากยาวดอกอีนี้นะ อืมในช่วงอาทิตย์หนึงหรือว่าครึ่งเดือนเนี่ยมันมีแน่นอนนะ เพราะว่าแรงงานกัมพูชาที่มาใส่แรงงานส่วนหลายก็เป็นแรงงานก่อสร้าง ภาคการเกษตร อืม แล้วอย่าคิดอย่าลืมนะ มันบ่มีแต่เขมรนะเออ มันบ่มีแต่ประเทศเขมรแรงงานน่ะแรงงานประเทศพม่า แรงงานประเทศลาว นะแรงงานประเทศลาวเนี่ยหลั่งเข้าซุมื้อ เข้าทุกมื้อเลยอีหลีอืม นะมาเบิ่งด่านพรมแดน <laughs> เนี่ยหนองคายเวียงจันทน์นี่เข้าทุกมื้อเออเข้ามาทุกมื้อนะ เอาเข้ามาหลายๆเลยพี่น้องแรงงานลาวเด้อ <laughs> เตรียมตัวเข้ามาโลดอืม นะเว้ากันง่ายหมู่เฮาเว้ากันภาษากันเดียวกันรู้เรื่องอืมนะ ขอแต่ว่ายามมีเงินแล้วจะเป็นบ้า <laughs> อย่าเป็นบ้าออกมาด่าเขาก็ยังกัน ได้หลายคนที่ผ่านมาอืม คันมีเงินแน่บ่ได้อันนี้ก็ได้นะคันมีเงินมีทองแน่บัดลืมข้าวเนี่ยนี่ก็ได้เออประเทศลาวนี่ก็เป็นอีกแนวหนึงเด้ <laughs> แต่ว่าบ่ได้มาสร้างความวุ่นวายมากมายหยังดอกอืม นะแต่ว่าออกมาด่าคนแบบ แบบใดล่ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นเพิ่นศักดิ์ศรีหลายคนลาวนี่ศักดิ์ศรีหลายอืมเพิ่นศักดิ์ศรีหลายนะให้ลดลดจักหน่อยแหน่ศักดิ์ศรีนั่นน่ะมันแดกบ่ได้ดอก <laughs> นะแดกบ่ได้ดอกเออแต่ศักดิ์ศรีหลายๆอืมนะ พากันเตรียมเข้ามาโลด นะ อยู่ลาวตอนนี้ก็คือยังว่าจะว่าค่าน้ำค่าไฟมันบ่ จักหน่อยน้ำก็สิท่วมอีก <laughs> นะอืม เข้ามานะ มันเป็นโอกาสดีแล้ว เออ มันเป็นโอกาสดีแล้วนะ เข้ามาเฮ็ด เข้ามาหาเอาเงินนะ ให้มันกลับมันเบิดรถเขมรนั่นน่ะ อีเด้ มันกลับมันเบิดเลยนะ มันกลับมันเลยนะ มันก็สะดุดอยู่แค่หนึ่งเดือนนี่นะ อย่างหลายนะ เผลอๆ บ่ถึงเดือนดอกนะ อืม เพราะว่าพม่าก็เวียนเข้ามาอยู่แล้ว ลาวก็เข้ามาอยู่แล้ว มันบ่แม่นสิออกไปปึ๊บปั๊บเป็นโซนเป็นโซนใหญ่ไปโลด บ่แม่นนะ คนที่มันบ่อยากกลับก็มีหลายนะ พวกมันแล่นลี้อยู่ก็มี <laughs> มันสิอยากกลับไปเฮ็ดหยังนะ เออ แม่นบ่คั่นน่ะ เอาถ้ามันสิเอิ้นนะ พวกมันจะกลับไปมันกลับไป เออ นะ ส่วนคนที่เขาคิดได้เขาก็บ่กลับ <laughs> นะ พวกที่มันปัญญาอ่อนก็มันกลับไป เออ ไปพุ้น อืม นะ จั่งมาเบิ่งกันพี่น้องนะ ว่าไผสิเดือดร้อน <laughs> อืม ว่าไผสิเดือดร้อนระหว่างคนซื้อกับคนกินนี่พี่น้อง คนขายกับคนซื้อกิน พี่น้องว่าผู้ใดเดือดร้อนเนาะ อืม คนซื้อกินนี่ มันต้องเดือดร้อนกว่าอยู่แล้วแม่นบ่คั่น เออ นายจ้างกับลูกจ้าง ผู้ใดเดือดร้อนพี่น้องว่า นายจ้างเขาก็เดือดร้อนอยู่ แต่เขาก็เขาก็บ่ถึงกับว่าที่บ่มีกินน่ะ เออ แต่ลูกจ้างน่ะ เออ ลูกจ้างน่ะมันต้องเดือดร้อนกว่าอยู่แล้วนะ ถ้ามันไปอยู่แล้วบ่มีเงินบ่มีงาน มันสิเอาหยังกินล่ะ แม่นบ่คั่น <laughs> มึงเข้ามาอยู่บัดนี้มึงเต็ม บัดนี้งานเต็มอะเข้ามาน่ะ เพราะว่าแรงงานประเทศอื่นเขาเสียบไปแล้ว เออ นะ ให้มึงกลับไปเถอะ มึงกลับไปนะ <laughs> กลับไปออกันอยู่พุ้นน่ะ <laughs> เอา สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขพี่น้องนะ ให้อยู่ดีกินแซ่บพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อ ก็ขอให้เงินไหลกองทองก็ไหลมาพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง สำบายดี เอา หวัดดีครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง